ทักทายกันแบบค่ำเลยตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มละ จริงๆเรามาถึงตั้งแต่ช่วงสี่โมงครึ่งจะห้าโมงแล้วค่ะ แล้วก็ จัดเต็นท์กางเต็นท์ เรียบร้อยแล้ว เข้ามาจากปากทางอ่ะพอสมควรแต่ว่าเป็นทางดีนะคะ เป็นทางลาดยาง เข้ามาถึงเนี่ยลานเขาอยู่ริมถนนเลย แต่ว่าเป็นแบบสเต็ปขั้นลงไปนะคะ อ่า The Memory Camp นะคะ อันนี้คือชื่อลานกางเต็นท์ที่นี่ชะอมสระบุรี ค่ากางเต็นท์ที่เนี่ยอ่าโอนมาแล้วค่ะ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถูกนะ จัดว่าถูกเลย แล้วก็มีน้ำแข็งให้ฟรีด้วย ตักได้ตลอดคืนเลยนะคะ มี Wi-Fi ด้วยนะ ผมยังไม่ได้ดูเลย เพราะว่าเหมือนที่เนี่ยสัญญาณโทรศัพท์บุ๋มใช้ เอ ไอ เอส อ่ะเขามีนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเครือข่ายอื่นมีหรือเปล่า เอ ไอ เอส มีนะคะ ขึ้น สี่จี ส่วน เดี๋ยวขอแอบดู Wi-Fi ก่อน Wi-Fi ก็มีค่ะ น่าจะต้องขอ password กับทางร้านดูนะคะ มันจะมีที่เป็นกระต๊อบไม้ไผ่อยู่อ่าข้างข้างหน้าแถวแถวอ่าห้องน้ำอ่ะเพื่อนๆก็ติดต่อจากตรงนั้นได้เลย เหมือนมีร้านค้าเป็นเหมือนร้านค้าเล็กๆนะคะ มีขายพวกของอุปโภคบริโภคทั่วไปเนาะสำหรับที่นี่ บรรยากาศดีมากอ่ะ เออ มีลำธารข้างหน้าข้างล่างนะคะ แล้วก็มีเป็นวิวเขาซะส่วนใหญ่ ดูแล้วน่าจะไม่เห็นหมอก เพราะว่าตอนที่เรามาก็คือแดดเลยค่ะ แดดหนักมากเลยทีเนี้ยดันไม่มีฝน ก็น่าจะไม่เห็นหมอกเนาะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาลุ้นกัน พระอาทิตย์เขาน่าจะขึ้นทางด้านหน้าเต็นท์พอดีเลย แล้วก็ตกทางด้านหลังเต็นท์นะคะ วันนี้เราไม่ได้ทำอะไร ตอนแรกจะทำแล้ว แล้วทีนี้มาเย็นก็เลยแวะที่ตลาดทางที่จะมาเนี่ยแหละค่ะ เออ ก็ซื้อกับข้าวมา สามสี่ อย่าง สัตว์เลี้ยงพาเข้าได้นะคะ แล้วก็ไฟฟ้ามีให้ใช้นะคะ แล้วก็มีหมูกระทะด้วยนะคะเพื่อนๆ เอาประมาณนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยว อ่า บอกรายละเอียดเพื่อนๆอีกทีนะ เดี๋ยวขอไปกินอะไรก่อนนี่ก็กับข้าวมานะคะ ที่บอกว่าแวะซื้อที่ตลาดมา ตลาดที่เนี่ยแหละ ก่อนที่จะเข้ามานะคะ น่ากินมากเลยอะ ไม่รู้อร่อยป่ะ เดี๋ยวเรามากินกัน นี่อะไรนะ ต้มยำขาหมูเหรอ แล้วก็พะแนงหมู แล้วก็ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ พร้อมข้าวเลย ทั้งหมดนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท เอ้ย เออ ใช่ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนละกันเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มครึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ เราอะหลบเข้ามานั่งใน shelter กันนะคะ เพราะว่าข้างนอกอะน้ำค้างหนักมาก ตั้งแต่แบบเรากินข้าวกันอยู่เลยเนาะ แบบหืมคือพื้นเปียกเลยอะเนี่ยกระติกน้ำแข็งเปียกโชกเลย ก็เลยเข้ามานั่งใน shelter นะคะ เออ ก็ยังแบบชื้นๆเลย ตอนนี้ ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาค่ะเพื่อนๆ นี่สามทุ่มครึ่งนะ เห็นปะ นี่ขนาดสามทุ่มครึ่งนะ เออ แล้วดูดิคืนเนี้ย จะรอดปะวะ <laughs> ผ้าห่มผืนเดียว เออ น่าจะไหวอยู่นะคะ เต็นท์เราสองชั้นเนาะ ก็มี shelter แล้วก็ตัว ตัวเต็นท์เล็กของเราอีกอันนึง อืม น่าจะนอนสบายแหละ เหมือนมันเป็นแบบปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะ มันคล้ายๆกับที่นอนนับดาวเนาะ คล้ายๆไหม คล้ายๆเนาะ แต่แบบจะเล็กกว่านิดนึงอะนะคะ มีถนนลาดยาวไปถึงข้างล่างเลยค่ะ เอารถไปจอดจอดไปข้างล่างได้
ที่นี่เดินสะดวกกว่าเยอะเลย
อืมอืมอืมมันเหมือนมันชันน้อยกว่าเนาะ เออ แล้วก็เดินสะดวกดีค่ะ เป็นขั้นๆแบบ เออ หญ้า หญ้าดีเลยเนาะ เป็นหญ้าเล็กๆ หญ้าดีเลย มีแมลงทั่วไปอะค่ะ อืม เนี่ย เดี๋ยวช่วงสี่ทุ่มก็จะงดใช้เสียงละ งดใช้เสียงดังละนะคะ มันมีที่กางข้างล่างด้วยเนาะ ตรงร่มไผ่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดินไปถ่ายให้ดู จริงๆแอบไปดูมาแล้วแหละ แล้วก็มีห้องน้ำข้างล่าง แล้วก็มีห้องน้ำข้างบนด้วยนะเพื่อนๆ อืม ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวนอนละค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรายังอยู่กันที่ The Memory Camp นะคะ ชะอมสระสระบุรี บรรยากาศดีมาก เมื่อคืนลงไปถึง ยี่สิบสาม องศาเลยนะ อืม แล้วก็เมื่อเช้าเนี้ย ตอนนี้ เจ็ดโมงก็คือ ยี่สิบสี่ นะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศา ผมอาบน้ำแล้ว ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ แต่ว่ารู้สึกสดชื่นนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้หนาวอะไรขนาดนั้น อืมพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วแหละ แต่ว่าเช้าเนี้ยหมอกค่อนข้าง ไม่ใช่หมอก เมฆ เราไม่เจอหมอกนะคะ เพราะฝนไม่ตก เมฆค่อนข้างอึมครึมนิดนึงค่ะ นี่ถ้าแดดไม่ออกนี่งานเข้าเลยนะ เพราะว่าเต็นท์เปียกมาก น้ำค้างหนักมากค่ะ นี่ นี่เราอยู่ชั้นล่างสุดนะคะ เข้ารถเข้ามาได้นะ เออ บริเวณร่มไผ่แล้วก็เอารถมาจอดข้างล่างได้นะคะ ดีค่ะ สะดวกสบายดี ก็ขนของไม่ไกล แต่ว่าถ้าใครจอดชั้นตรงกลางๆอ่ะ ก็เอารถเทียบตรงช่วงเนินข้างๆได้นะคะ แล้วก็ของลง เมื่อคืนนอนเหมือนแบบ คือมันฟีลเหมือนที่เคยไปนอนอุทยานเลยอะ มันด้วยความที่เราเข้ามาลึกอะค่ะ อันนี้อยู่แถวๆเจ็ดคดเลยนะ ได้ยินเสียงแมลง เสียงสัตว์แบบ เออ ธรรมชาติดีมาก เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศเพื่อนๆดูก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะ ไปปลุกซันเดย์เขาก่อนไม่ตื่นเลย ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงครึ่งแล้วนะคะ แดดก็ไล่เราเต็มๆแล้ว แต่ว่าเป็นแดดแบบเหมือนเป็นแดดเช้าอยู่นะคะ ก็ยังมีร้อนบ้างแหละ หลายๆคนที่แบบเป็นเต็นท์แบบเต็นท์วิลเลจนะคะ ที่มีตัวแบบ อ่า เขาเรียกไง terrace ด้านข้างอ่ะ ก็มานั่งข้างๆกันทำกับข้าวช่วงเช้านะคะ อบอุ่นดีนะ เออ ชอบอะบรรยากาศแบบนี้ ส่วนใครมี tarp ก็ ยังล่มล่มล่มได้ยาวๆเลยนะคะ ส่วนบุ๋มเนี่ยก็เดี๋ยวจะหลบเข้ามานั่งใน shelter พี่เดย์เขาเอาเต็นท์มามาตากแล้ว เพราะว่าเมื่อคืนอย่างที่บอกอะอากาศค่อนข้างชื้นเลยนะคะ ที่เนี่ยอ่ะสรุปสรุปแบบจริงจังละ <laughs> ค่ากางเต็นท์อ่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นต่อคนต่อคืนนะคะ แนะนำให้จองเข้ามาก่อน เพราะว่าเขาก็รับคนค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะ ค่ากางเต็นท์เด็กนะคะ ก็คนละห้าสิบบาทนะคะสำหรับเด็กๆ ที่นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ดีมากๆตรงที่น้ำแข็งฟรีนะคะ มีให้บริการทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะคะ จะเป็นถังสีส้มๆเขียวๆอยู่นะคะ ก็คือดีมากน้ำแข็งฟรี สบายๆเลยค่ะ มีร้านค้าเล็กๆนะคะ ให้บริการอยู่ก็มีพวกแชมพูยาสระผมขนมบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ จุดจอด car camp บุ๋มมองว่าจุดที่เหมาะก็คือลงไปข้างล่างเลยค่ะ ตรงแถวๆลานหิน เมื่อกี้ที่ลงไปดูก็คือมีเพื่อนๆนะที่แบบมา camping อ่ะก็คือเอารถเข้าไปจอดเทียบกับเต็นท์เลยนะคะ ตรงนั้นก็น่าจะจอดได้เพราะเป็นลานหินแล้วก็ร่มนะคะ อุปกรณ์ให้เช่า อ่า ที่เนี้ยเหมือนเขามีเป็น ร้านที่ดีลกับทางร้านนะคะ มีอุปกรณ์ camping ให้ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีเตา อุปกรณ์ camping อะค่ะ มีทุกอย่างเช่านะคะ เขามากางให้ แล้วก็เก็บให้เลย พร้อมมากๆ ผมว่าเหมาะสำหรับสายที่แบบยังไม่อยากลงทุน หรือว่ายังไม่อยากซื้อเต็นท์ หรือว่าอุปกรณ์ camping อะค่ะ ก็ลองมาเช่า ลองมาสัมผัส feel camping ดูก่อน หรือว่าใครไม่ได้อยากคิดจะเข้าวงการ camping แต่แบบเอออยากมาลอง camping ตามกระแสดูก็ work นะคะ แต่ว่าต้องแจ้งล่วงหน้าสามวันเนาะ ที่เนี่ยเท่าที่คุยกับพี่ผู้ชายนะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่ดูแลลานตรงนี้แหละ แล้วเขาก็นอนอยู่ที่ลานด้วยนะคะ ข้างล่าง มีแผนที่จะทำคาเฟ่เล็กๆข้างบนด้วยนะคะ แล้วก็มีแผนที่จะขยายลานเพิ่มอีกนะ โหดูแล้วต้องเป็นที่ของพี่เขาหมดแน่เลยอะตรงเนี้ยอันนี้มั่วนะ ไม่แน่ใจ ก็คือข้างๆอะเขาบอกว่าจะขยายลานอีก แล้วก็ยังต้องทำอีกเยอะ เขาบอกอย่างนี้ ต่อในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำมีสองจุดนะคะ เพื่อนๆ ก็มีข้างบน แล้วก็ข้างล่างนะคะ ข้างบนกันก่อน ข้างบนเขาก็คือจะแยกชายหญิงนะคะ แบ่งเป็นห้องน้ำหญิงทั้งหมดสี่ห้อง ห้องน้ำชายอีกสองห้องนะคะ โดยที่ห้องน้ำหญิงเนี่ย ก็จะมีห้องอาบน้ำอย่างเดียวเป็นแบบฝักบัวนะคะ สองห้อง แล้วก็ห้องน้ำที่เป็นทั้งห้องสุขา แล้วก็ห้องอาบน้ำภายในตัวนะคะ อีกสองห้องนะคะ เป็นส้วมแบบชักโครก ห้องน้ำชายนะคะ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำอย่างเดียวหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็ห้องสุขา แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำด้วยนะคะ อีกหนึ่งห้อง ข้างบนเนี่ยภาพรวมก็คือหญิงสี่ชายสองนะคะ หน้าห้องน้ำเนี่ยมีอ่างล้างจานอยู่นะคะหนึ่งจุด ห้องน้ำข้างล่างก็คืออยู่ข้างล่างเลยค่ะ อยู่ข้างหน้าลานไผ่ลานหินเลยนะคะ เป็นห้องน้ำหญิงสี่ห้อง ห้องน้ำชายสี่ห้องนะคะ ห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำภายในตัวสองห้อง แล้วก็ ห้องอาบน้ำอย่างเดียวที่เป็นแบบฝักบัวอีกสองห้องนะคะ ข้างล่างอ่ะมีเป็นแบบ shower บนไอ้นี่ด้วยนะ เออ สูงๆอ่ะ เลิศเด้อ ข้างล่างเนี่ยก็มีจุดล้างหน้าล้างมืออยู่ ข้างหลังห้องน้ำนะคะ แล้วก็เป็นอ่างล้างจานขนาบข้างนะคะ ประมาณนี้ จุดทิ้งขยะก็คืออยู่บริเวณห้องน้ำทั้งสองจุด แล้วก็ตามโคนต้นไม้นะคะ แต่ภายในลานเนี่ยบุ๋มก็คือไม่เห็นเนาะ ก็ดีค่ะ จะได้ไม่ส่งกลิ่นเหม็น มีจุดถ่ายรูปด้วยนะ เป็นแบบญี่ปุ่น เขาบอกว่าเขาจะทำเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เออ ดูแบบ ดูมีความที่จะแบบพัฒนาเพิ่มอีกอะ ชอบตรงเนี้ย เออ ที่ได้คุยกับพี่ผู้ชายนะคะ เตรียมกลับกันแล้วแหละ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงนะคะ เหลือแค่เก็บเต็นท์อย่างเดียว ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยละ สะดวกสบายมากๆตรงที่สามารถเอารถเข้ามาจอดอย่างเงี้ยได้ค่ะ แต่ละชั้นได้เลยอ่ะ เออ ดีมากๆเลยมันทำให้แบบเราขนของใกล้นะคะ แต่ก็อย่าเข้าไปลึกนะ เพราะว่ามันเป็นพื้นหญ้านะคะ ก็รักษาหญ้าเขาด้วย โดยรวมที่นี่ โอเคเลยนะ อากาศบรรยากาศดี แล้วก็ราคาถูกมาง่ายค่ะเพื่อนๆ ลานสวย อืม ลานสวยเลยเนาะ อืม ลานสวย ลานสวยเลยอะ ลานสวยดีเลย แล้วก็สะดวกสบาย มีห้องน้ำทั้งข้างบนข้างล่างค่ะ <laughs> หลายคนเตรียมกลับกันแล้วค่ะ ก็ต้องมาแล้วแหละชะอมช่วงนี้นะคะ เดี๋ยว
แต่หน้าหนาวที่นี่
ใช่ใช่แต่ว่าเท่าที่คุยอ่ะเขาน่าจะเหมือนจะพยายามจะทำลำธารข้างล่างเพิ่มด้วยนะคะ เพื่อจะได้เล่นน้ำได้นะคะ เห็นเริ่มมีกั้นมีอะไรให้แบบเป็นลำธารแล้วนะคะ ยังไงบุ๋มก็ฝาก The Memory The ไหมมี The ไหม The Memory Camp ด้วยนะคะ ที่ชะอมสระบุรีนะ ยังไงก็จองเข้ามาก่อนผ่านเพจนะคะ เพื่อนๆ รายละเอียดก็ดูที่หน้าเพจได้เลยนะคะ หรือว่าดูที่ช่องเราเนี่ยแหละน่าจะครบเลยนะคะอ๋อที่นี่เขามีหมูกระทะด้วยนะเพื่อนๆสั่งได้ มีชุดเล็กชุดใหญ่ เดี๋ยวผมถามราคาไว้ให้ละกันว่าเท่าไหร่นะคะ ก็น่าจะไม่แพงมากเห็นมีมาส่งเนาะประมาณนี้
ชุดเล็กก็ประมาณนี้
อืม
ชุดใหญ่ก็ประมาณนี้
ติดพีมาปะเนี่ย ยังไงบุ๋มฝากช่องของพวกเราด้วยแล้วกันนะคะ ช่องขอบเต็นท์ค่ะ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ ก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะคะ ทั้งหมดเลยทั้งสามช่องทางเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ งั้นก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปเก็บเต็นท์แล้วพวกเราก็จะกลับแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย